ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย ASCG Advance ครับ และโชว์ที่ 2 ของเราในค่ำคืนนี้นะครับ คือทีมของพี่เป็กกี้และน้องชิชากับเพลงนี้ครับ นักร้องงานเลี้ยงครับ เชิญครับ
วันนี้ เราสองคนต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติมากๆนะคะ ที่มางานของเราดิฉันขอกล่าวบ้างนะคะ มาวันนี้ ดีใจ จะได้ผัว ทั้งที่เคยแอบเสียตัวก็หลายหน มาวันนี้ดีใจจะได้ผัวเป็นตัวตน ขอขอบคุณผัวทุกคนที่มางานค่ะ อะไรเนี่ย คุณ ไปเฉยๆเลยเหรอไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะคะงั้นโอกาสต่อจากนี้ ดูนักร้องกันเลยค่ะนักร้องงานเลี้ยงค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เสียงเก่าเจ้าประจำมาเราค่ะ มาสนุกกับเสียงเพลงกันนะคะกับชิชาศรีธัญญาค่ะ ร้องเพลงพอไปวัดไปว่าแต่จับไมค์ขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องทุกที อาศัยว่าความจำดีร้องไม่ผิดคีย์ไม่มีดำน้ำอยู่ห้องร้องคาราโอเกะแอคท่าทำเทหน้ากระจกประจำรับตำแหน่งเป็นนักร้องนำทุกครั้งเมื่อยามเพื่อนพ้องเขาขอมา หวัดดีค่ะอัลโลอัลโล อยากให้โชว์กี่เพลงละจ๊ะ ขอให้มีดนตรีเปิดมา สู้ตายค่ะอยู่แล้วลูกพี่ เป็นนักร้องยังมีงานเลี้ยงมีโทนเสียงอยู่นอกสายตาแมวมองขึ้นเวทีบ่อยซะจนคล่องบางเพลงร้องแล้วเพลอเต้นก็มี อยู่ที่ทำงานขาดคนสนใจ พอได้จับไม้สงสัยจะดูดี รับแต่เสียงปรบมือมาทุกทีจบเพลงนี้ขออีกทีนะจ๊ะ ถ้าจบเพลงนี้ขออีกทีนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
เก่งมากครับเก่งมาก
โอเค
เก่งมากครับ
เชิญพี่เป็กกี้เลยครับผม
เ
เอาขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งเร็ว
หวัดดีค่ะ เย้
โอ้โห น่ารักมากเลยทีเดียว
เนี่ยถึงจ้างมางานแต่งไงคะ
โอ้
นักร้องงานเลี้ยงเห็นไหมร้องดีดี
ขอชมนะน้องชิชาหนูทำได้ไงลูกร้องเพลงเนี่ยเข้าจังหวะได้แต่หนูเต้นคล่อมจังหวะทั้งเพลงเลย
เป็นความสามารถพิเศษก็ไม่ได้ยินเหรอฮะตอนเปิดตัวมาสวัสดีค่ะชิชาศรีธัญญาค่ะ
เอาหัวหน้าทีม
เราไม่ต้อง ยังไงฝากเปิดใจแล้วก็โหวตให้น้องชิชาด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณครับพี่เป็กกี้เชิญเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ตลกมากเลยอ่ะ เปิดหัว ชอบมากแล้วก็บวกกับตัวของน้องชิชาเนี่ยก็ character ก็เหมาะกับพี่เป็กกี้นะคะ แล้วก็เก่งนะคะร้องไปด้วยถูกจังหวะ แล้วร้องดีแต่เต้นคล่อม พี่ก็ทำไม่เป็นเหมือนกันชิชาเก่งนะ
เอาขอบคุณคุณเกรซครับ พี่บอลครับเชิญครับ
เราสามคนเห็นเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมในการเต้นนิดเดียวเองลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่โชว์มาตั้งแต่หัวยันจบ ดีหมดทุกอย่างขอให้หนูโชคดีเสียงหนูดีนะชิชาฝึกไปลูกวันข้างหน้าหนูอาจจะได้ใช้เสียงของหนูเนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินดูแลเลี้ยงครอบครัว ขอให้หนูโชคดีครับชิชาครับ
ค่ะ
เอาละครับขอบคุณครับพี่บอลครับ
ขอบคุณค่ะ
มาทำความรู้จักกับสาวสวยคนนี้ดีกว่าน้องชิชาที่มารายการจันทร์พันดาวเนี่ย หนูต้องการอะไรคะความฝันของหนูคืออะไร
เอาเงินไปใช้หนี้ค่ะ
เป็นหนี้อยู่เยอะไหมคะชิชา
750,000ค่ะ
โอ้โห 750,000นี่ไปทำอะไรทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรคะ
เอาไปคืนป้าค่ะ
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนนี้ชีวิตสบายกว่านี้
ค่ะ
แต่เกิดอะไรขึ้นคะชิชาพอที่จะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังได้ไหมคะ
พ่อเขาบอกว่าเขาไปทำงานที่ต่างจังหวัดและเขาสัญญากับหนูว่าเขาจะกลับมาแต่หนูรอเขาหลายวันแล้วเขาไม่กลับ เขาบอกว่าเขาไปทำงาน
นานแค่ไหนแล้วลูก
5 เดือนค่ะ
แล้วคุณพ่อยังไม่กลับมา แล้วได้ถามคุณพ่อไหมลูกว่าทำไมคุณพ่อไม่กลับบ้าน
เขาบอกอย่างเดียวว่าเดี๋ยวถ้าเสร็จงานแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับเขาไม่กลับ
ถ้าคุณพ่อไม่กลับมาจริงๆ พี่ขออนุญาตถามนะคะ โกรธคุณพ่อไหม
ไม่โกรธอ่ะ
ทำไมถึงไม่โกรธล่ะคะ
เพราะเขายังเป็นพ่อ
เพราะเขายังเป็นพ่อ
เยี่ยม
วันนี้สิ่งที่หนูต้องการมากกว่าสิ่งอื่นใดเลยคืออะไรคะ
หนูจะเอาเงินไปใช้หนี้ป้าค่ะ ถ้าหนูได้เป็นแชมป์แล้วป้าบอกว่า ถ้าหากว่าหนูได้เป็นแชมป์ของจันทร์พันดาว20,000ป้าจะยกหนี้ให้ทั้งหมดค่ะ แล้วไม่เอาตังค์20,000ค่ะ
ถ้าเป็นแชมป์ของจันทร์พันดาวแปลว่าถ้าวันนี้หนูชนะเหรอคะ
ค่ะ
ไม่เอาตังค์ทั้งหมด700,000เนี่ยนะ
ค่ะ
วันนี้คุณป้ามาไหมคะ
มาค่ะ
คุณป้ามานะคะ ขออนุญาตพูดคุยกับคุณป้าหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห คุณป้าพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอครับ เพราะอะไรครับทำไมถึงอยากยกหนี้ให้เลย
ก็สงสารเขาอะค่ะเขาอยู่กันสองคนแม่ลูกอะค่ะ
ถามได้ไหมครับว่าไอ้750,000ที่ว่านั้นเอาเงินไปทำอะไรครับ
อ๋อซื้อบ้านค่ะ
อ๋อเอาเงินไปซื้อบ้าน
ค่ะเขาก็เป็นเด็กดีเขารักแม่เขามากรักพ่อเขามากเขาเป็นเด็กรักครอบครัวค่ะ
ครับ
ค่ะ เขาอยากอยู่แบบครอบครัวเขาใฝ่ฝันจะมีแบบพ่อแม่ลูกเขาเงี้ยค่ะ
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับหนูน้อยคนนี้ไหมครับ
หนูทำดีแล้วลูก ยังไงป้าก็ยกให้หนูอยู่แล้วว่าลูก ชนะไม่ชนะก็ยกให้อยู่แล้วอะค่ะ
โอ้โหสรุปคืนยกหนี้ให้เลยเหรอครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณป้าหน่อยนะครับ ชนะไม่ชนะยังไงคุณป้าก็ยกหนี้ให้ หนูมีอะไรอยากจะบอกคุณป้าไหมลูก
ขอบคุณนะคะป้า
นะครับ วันนี้มากับคุณแม่ไหมลูก
มาค่ะ
คุณแม่อยู่ไหนครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรอยากจะให้กำลังใจลูกสาวของเราคนนี้ไหมครับ
ก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะไปด้วยกันนะคะเป็นกำลังใจให้กัน เพราะปกติก็บอกรักกันทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งสำคัญมากที่สุดพี่ขอถามเรื่องความฝัน ถ้าโตขึ้นชิชาอยากเป็นอะไรลูก
อยากเป็นนักร้องค่ะ
อยากเป็นนักร้อง อยากเป็นแบบไหนคะ อยากเป็นแบบใคร
อยากเป็นแบบพี่เป็กกี้ค่ะ
แบบพี่เป็กกี้
เป็นบ้าเหรอคะ ชิชาอยากเป็นบ้าเหรอคนดี
พี่เป็กกี้ร้องเพลงเพราะและตลกด้วยค่ะ
อยากเป็นสาย entertain อะเนาะเป็นได้ฝึกนะลูกนะถ้าชอบสาย entertain นะคะ
พี่เชื่อว่าหนูทำได้แน่นอน งั้นหน้าที่ของลูกเนาะไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม หน้าที่ของเราคืออะไรลูก
เรียนค่ะ
แค่นั้นเองเราก็ตอบแทนให้กับคุณพ่อคุณแม่เนาะหนูทำได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นขออวยพรให้กับความน่ารักของหนูที่หนูมี พี่มั่นใจหากหนูเดินบนเส้นทางนี้ ขออวยพรให้หนูประสบความสำเร็จ และเป็นศิลปินดารา ไม่ต้องบ้าเท่าพี่เป๊กก็ได้นะลูกนะ เก็บความน่ารักของหนูเอาไว้และยิ้มแย้มแบบนี้เป็นลูกกตัญญูแบบนี้ต่อไปเรื่อยพี่มั่นใจหนูสำเร็จแน่นอน ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปพักผ่อน